สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม สายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ ก็ใครสนใจวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ ถ้าข้อความอย่างเดียวจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ทู เอ็ม หกเจ็ดหกเก้า ครับ วันนี้มากับความแปลกใหม่นะครับ ถ้าสมเด็จเนี่ยเราต้องนึกถึงเนื้อผงครับ แต่วันนี้สมเด็จเป็นเนื้อโลหะครับ และชื่อรุ่นคือรุ่นสมเด็จตุ๊กตารุ่นแรกครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับรุ่นนี้เลย รุ่นนี้นะเพิ่งออกมานะจำนวนการจัดสร้าง แปดสิบ ลังนะครับ ทีมงานจัดสร้างก็จะเป็นอะไรนะครับ ทีมงานเด็กทำพระนะครับ จัดสร้างแค่ แปดสิบ ลัง แต่รายการลุ้นนะ รายการลุ้นถึง สี่ร้อย รายการครับนี่ครับโหแต่ละรายการแต่รุ่นนี้ครับมีอยู่ สาม พิมพ์ด้วยกันนะ เป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมทั้งหมด แล้วก็เป็นนั่ง มีสมเด็จ สอง ชั้น สาม ชั้น และ สาม ชั้นหลังก็ยันแตกต่างกันไปด้วยนะครับ รุ่นนี้สุดคุ้มไม่ซ้ำซากแน่นอนกับ สี่ร้อย รายการลุ้นครับ ลุ้นลังลุ้นงานลงยา ลุ้นซาติน ลุ้นฝังพลอย ลุ้นงานชุบงานหน้ากากงานเรืองแสงและงานสกรีนครับ โอ้โหจำนวนการจะสร้างแค่ แปดสิบ ลังนะครับ และรายการถึง สี่ร้อย รายการนะ โอ้โห มา เดี๋ยววันนี้มาดูเหรียญตัวอย่างก่อน ผมมีไม่แก่ซีนด้วยประมาณ สิบ รุ่นนะครับ ตอนนี้มีแค่ สิบ รุ่นนะ ใครสนใจก็ทักเฟซเอ็มสายบุญเลยเท่าไหร่ดี สองร้อย ดีไหม ราคาจองมา สามร้อย บาทนะครับ <laughs> มาเหรียญแรกครับ อันนี้ครับ ดูครับสมเด็จและอันแรกนี่ครับ เขาจะเขียนชัดเจนนะว่า พิมพ์ถะพิมพ์สองชั้น ชุบเงินพื้นเขียวสร้าง ยี่สิบ เหรียญ โอ้โห อันนี้เป็นพิมพ์สองชั้นนะครับ ชุบเงินนะครับ พื้นเขียว โอ้โห ลงยาได้เนียนเลยนะ และใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่เล็กหนาตึกเลย เห็นไหมครับ โอ้โห ข้างหลังเป็นหลังยัน รุ่นนี้ข้างหลังจะเป็นเขียนกรรมการกับพิเศษสองอย่างนะ โอ้โห ยี่สิบ เหรียญได้หมายเลขหกเลยครับ อันนี้เป็นหนึ่งพิมพ์แล้วนะ จำให้ดีนะครับ มาเดี๋ยวผมวัดความกว้างให้หน่อย เป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่ของวงการเลยแปดเหลี่ยมด้วยนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ สองจุดเก้า เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เซนนะครับ นี่ ข้างหลังยันชัดเจนนะสำหรับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์สองชั้น สมเด็จสองชั้น หลังยันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห ใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดู ต่อไปเนื้อต่อไปครับ เนื้อต่อไป โอ้โห เนี่ยน่าจะสี่หรือเปล่าเนี่ย เนื้อต่อไปครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าสี่ชั้นครับ อัปปาก้าซาตินพื้นแดง หลังเพ้นยัน โอ้โห สร้างยี่สิบเหรียญ โอ้โห นี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับ ลงยาจีวรหลังพื้นแดงครับ แล้วก็ข้างโอ้โหข้างหลังเพ้นยันนี่เป็นอีกพิมพ์แล้วนะ นี่ครับถ้าเพ้นยันเนี่ยจะเขียนว่านี่โอ้โหนี่ครับเขียนว่าพิเศษเลยนะ ต่อโค้ดอีตีแล้วก็พิเศษหมายเลขเจ็ดอีกต่างหากโอ้โห ทำได้คมเลยนะครับ ดูว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์นี่ความกว้างเท่ากันไหมเมื่อกี้เราเท่าไหร่สองจุดสองจุดเก้าใช่ไหมครับสูสีนะกว้างประมาณสามจุดหกใช่ไหมครับอ๋อเท่ากันเท่ากันนะครับพิมพ์เท่ากัน โอ้โหนี่หลังเพ้นนี่โอ้โหต่อไปครับ ต่อไปพิมพ์อะไรนี้ น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรพื้นฟ้าหรือเปล่าครับโอ้โหโอ้โหหลังเพ้นอีกแล้วนี่อีกหนึ่งพิมพ์นะเนี่ยอีกหนึ่งพิมพ์หลังเพ้นนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาฟ้าหลังเพ้นอ้าวโอ้โหหมายเลขอะไรหมายเลขห้าอีกมาเดี๋ยวผมเอาที่ผมแกะแล้วให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาติน ทองแดงซาตินพิมพ์สามชั้นนะครับพื้นม่วงหลังยันเพ้นนะครับ นี่ไงยันเมื่อกี้ครับนี่ครับหมายเลขโอ้โหผมได้หมายเลขเจ็ดบ่อยจังเนี่ย นี่พิเศษนะถ้าหลังหลังเพ้นก็เขียนว่าพิเศษเลยนะครับนี่ อันนี้สมเด็จสามชั้นนะครับลงยาจีวรพื้นม่วงต่อไปครับ ตอนนี้เป็นอะไร เป็นสี่ชั้นนะครับสี่ชั้นทองแดงซาติน ลงยาน้ำเงินโอ้โหหลังเพ้นอีกแล้ว โอ้โหมีสามพิมพ์นะรุ่นนี้โอ้โหยันทำชัดด้วยครับ พิเศษถ้าหลังเพ้นยันพิเศษแล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็น สี่ชั้นหลังเพ้นลงยาเหลืองพิเศษโอ้โหหมายเลขห้าตัวเดียว ลงยาเหลืองนะครับต่อไปครับเป็นงานชุบ งานพุบผมแกะได้สองเหรียญเลย <laughs> แต่คนละพิมพ์นะแต่เนื้อเดียวกันแต่คนละพิมพ์ดูครับ เป็นพิมพ์สองชั้นกับสามชั้นใช่ไหมครับเนี่ย สองชั้นกับกี่ชั้นเนี่ยสามหรือสี่ <laughs> นี่ครับเป็นชุบทองลงยาจีวรพื้นฟ้านะครับ นี่ครับชุบทองนะสี่ชั้นกับสองชั้นนะครับ นี่ชุบทองงานชุบทองก็มีนี่ครับงานชุบทองก็จะเป็นอย่างนี้ครับสวยๆเลยนะ ต่อไปครับต่อไปเป็นงานเพียวที่ ชุบทองเพียวๆครับมีแปดสิบเหรียญนะนี่ครับ ชุบทองเพียวๆนะสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็โอ้โห ชุบ ชุบทองเพียวๆไม่มีต่อกรรมการครับต่อโค้ดอุเห็นไหมครับ หมายเลขสี่เก้ามีแปดสิบเหรียญต่อโค้ดอุด้วย เอาแล้วไงเริ่มไม่ค่อยเหมือนอ่ะเดี๋ยวผมแกะแกะสักหนึ่งแกะอีกสักหนึ่งขอให้ได้สวยๆนะเนื้อเงินเลยก็ดีนะครับฝังเพชรฝังพลอยมาให้หมดเลยนะ นะครับใครสนใจก็สามารถแบ่งปันได้นะอุ้ย โอ้โหอัปปาก้าซาตินนึกว่าเงินซาติน ตกใจหมดนึกว่าเนื้อเงินครับโอ้โหจะมันจะเฮงขนาดนี้ใช่ไหมครับ โอ้โหนี่เราแกะแกะมาให้ดูเลยครับ นี้ได้เนื้อพิมพ์สี่ชั้นซาตินครับ ลงยาไล่น้ำเงินฟ้าสร้างยี่สิบเหรียญครับ โอ้นึกว่าเงินซาตินครับนี่ครับ เอาต่อโค้ดไม่เหมือนอีกนี่ต่อโค้ดหลวงพ่อพัดอีกเอาแล้วไง เฮ้ย โอ้โค้ดหลากหลายมากโค้ดพิเศษโค้ดกรรมการโอ้โหโค้ดเยอะทีนี้ เอาละใครเล่นงงละ <laughs> นี่ครับลงยาจีวรเนื้อปากกาลงยาจีวรพื้นน้ำเงินครับ โค้ดหลวงพ่อพัดอีกมีหลายโค้ดนะเดี๋ยวผมแปลอีกหนึ่งหน่อยผมข้องใจโค้ดละมาเขาว่าสี่ร้อยพิมพ์เลยนะครับ สี่ร้อยพิมพ์ด้วยกันนะ อ๋อเมื่อกี้อาจจะเป็นลงยาไล่สีก็เลยเป็นโค้ดอีกโค้ดนะนะครับ เมื่อกี้เป็นลงยาใช่ไล่สีนะน้ำเงินฟ้าเห็นไหมครับ น้ำเงินฟ้านะข้างล่างจะเข้มๆข้างบนจะอ่อนหน่อยนะครับอ่ะอีกหนึ่งเหรียญโอ้โหลงยาไล่สีอัปปาก้าอีกแล้ว อัปปาก้าซาตินครับ อันนี้ต่อโค้ดหลวงพ่อพัดเหมือนกันลงยาไล่สีนี่ครับอ๋อลงยาไล่สีอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับโอ้โห สำหรับหลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อพัดบุญญกาโมรุ่นอะไรนะครับ รุ่นตุ๊กตาใช่ไหมครับรุ่นตุ๊กตาโอ้โห วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ